เกือบ160ไปแล้วครับ
นอกตั้งหลังตรงเลยตัวนี้ย่างเด็ดนะครับพี่น้องผู้ใดมักงัวใหญ่ของเอสารคามตัวนี้ก็บ่ควรพลาดครับ
ครับ ครับ
ไม่พลาดเลยนะครับเนาะ
ครับ
เอาสวยอีหลีนี่ครับกล้ามเนื้อบักใหญ่หลังเดี๋ยวให้เบิ้งแผ่นหลังอยากให้เห็นหลังแตกๆนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับวันนี้มาอีกแล้วงัวเฟรมใหญ่ๆจากเอสารคามฟาร์มวัวนะครับเนาะ วันนี้เพิ่นก็มีทั้งงัวแม่ลูกเทพๆนะครับแล้วก็งัวทองงัวหัวโล้นมาให้หลายนะครับเด้ออยู่ข้างนอกก็มีนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจังสิพากันไปเบิ่งนะครับเนาะซึ่งพิกัดของเอสารคามฟาร์มวัวนะครับพี่น้องก็อยู่ที่บ้านหนองคูชัย ตำบลหนองแสงอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับเอา บ่เสียเวลาครับพี่น้องครับก่อนอื่นก็จะพาพี่น้องนี่ไปพูดคุยทักทายกับทางเจ้าของวัวกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มีมาครบหนึ่งนะครับผม นอกนั้นก็เป็นแม่ทองแล้วมีอันแม่สาวรุ่นทองครับไผเชียวก็ เอาไปเลยครับผมก็จิเปิดราคาแล้วก็โปรโมชั่นตัวแรกให้เลยครับผม
อยู่ข้างนอกนะครับเนาะ
ครับผมข้างนอกครับผม
เริ่มจากข้างนอกก่อนนะครับพี่น้องครับนี่ ใครอยากได้ตัวใดมีหัวโล้นนี่หลายตัวนะครับจังตัวนี้ก็โล้นธรรมชาติสาวๆสวยๆเลยเดี๋ยวจังมาเบิ่งกันนะครับเนาะ จะพาออกไปดูข้างนอกก่อนนะครับพี่น้องครับเอาแบบธรรมชาติเนี่ยค่อยๆเบิ่งไปครับพี่น้องครับกับ เที่ยงวันศุกร์ที่5เดือนสิงหานะครับพี่น้อง นี่เด้อตัวแรกนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวนี่อยู่ข้างนอกมี4ตัวอยู่ครับพี่น้องครับ นี่เด้อ ใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นครับพี่น้องครับ ตัวแรกโปรโมชั่นมาสั่นละครับพี่น้อง เอานี่นะครับพี่น้องครับไปดูตัวแรกกันเลยนะครับเนาะ เป็นโปรโมชั่น มาเบิ่งกันว่าไอ้เพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่นะครับเด้อ นี่นะครับตัวยางใหญ่เด้อครับพี่น้องตัวนี้ท้องไปก่อนครับ
ทองแล้วครับผม
ท้องแล้วนะครับ
ทอง KF68 ครับผม
ตัวนี้ท้อง KF68 นะครับพี่น้องครับ มีใบให้อยู่นะครับพี่น้องเด้อ
ครับผมตรวจทองเรียบร้อยครับผม
ตรวจท้องให้เรียบร้อยแล้วนะครับ KF68 ผสมวันที่13เดือนพฤษภาคมปี65เด้อครับพี่น้องครับกำหนดคลอดกับ23กุมภาพันธ์66ครับพี่น้องครับตัวนี้เป็นลูกที่ใดครับ
ลูกสองครับ
ลูกที่2ตัวนี้สูงใหญ่อยู่เด้อพี่น้องสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ครับ 850พุ่นละครับพี่
แต่150 ได้เด้อครับเด้อเป็นงวดที่ค่อนข้างจะลึกๆนี่แหละ
แม่นครับผม 148 100พุ่นละครับ <laughs> ประมาณพุ่นละครับผม
หูบ่ยาวครับพี่น้องครับหนังหนาๆเลยตัวนี้
ครับพอดีเลยครับผม
เบิ่งไปที่ละส่วนนะครับพี่น้องครับ นี่ถ่ายบึกๆเลยนะครับเนาะ นี่แหละส่วนไทย ส่วนจิ้มใหญ่ๆเลยนะครับเนาะ นมกะบ่มีติ่งหรอกครับพี่น้องครับ
บ่มีครับผมจะเอาย่างเด็ดต่อ
ตัวนี้นี่เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ผมเปิดไปเอาเฮ็ดโปรโมชั่นพี่เนาะ
ครับผม
เพิ่นเขียนมา65เลยพี่แต่ว่า เอา61ครับเอารถมาส่งเอารถมาใส่เอาเลยนะครับผม
60 เอารถมาใส่เอาได้พี่น้องครับ
ราคานี่บ่ได้หรอกครับมันใหญ่งัวใหญ่เด้ครับ
อันนี้งัวใหญ่เด้อครับเปิดไว้แค่
บ่เป็นงัวน้อยครับผม
61หรือ 61,000 อันนี้ตัวใหญ่เด้อพี่น้องครับ
ครับ ครับ
นี่เบื้องไทยยังกะบ่มีปัญหาขาทกขาถอนครับผม
ดึงเข้าเลยยิน ต่อเกี่ยวเข้า
นี่เด้อ
ตื่นรถ
นี่แหละครับตัวบักใหญ่ครับพี่น้องครับเอานี่แหละ61,000 61,000นะครับพี่น้องครับตัวใหญ่เด้อครับเด้อ
ครับผม
นี่ตำหนิบ่มีหรอกครับพี่น้องครับเอาไปเก็บเลยนะครับเนาะ นี่
ไปว่า
นี่นะครับพี่น้องครับมันตื่นเสียงรถครับพี่น้องครับ
ตื่นรถครับตื่นเสียงรถครับ
ไม่พอเป็นอยู่ข้างถนนนะครับเด้อ
ครับ
ท่านข้างด้านนี้ 61,000 ได้วัวตัวอย่างใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ
ว่าจับได้รูปได้เบิดเลยครับ
จับได้รูปได้ครับพี่น้องครับ
ว่า
นี่นะครับเด้อตัวที่สองตัวนี้แดงบักใหญ่นะครับ
อันนี้เอาไปรุ่นเองเลยครับผม
ตัวนี้ กันใน150น่าจะได้นะครับเด้
แม่นครับผม
อตัวใหญ่ๆนี่เป็นวัวสาวป่ะครับนี่
หัวสาวครับนี่ผสมไม่กระเล็ด68อันนี้เพิ่นอันซ่องกล่อง
ท้องแรก
ผสมไว้เลยครับตัวนี้
โหนี่ผสมไว้แล้วนะครับเนาะ
แม่นครับผม
ผสมกับกาเลต KF68 วันที่26มิถุนา65กำหนดคลอดกะวันที่6เมษายน66กะสิเดือนกว่าละมั้งครับพี่น้องครับผสมไว้ตัวนี้แดงดีแดงทั้งตัวเลยเด้อครับพี่น้องครับตัวใหญ่สูงประมาณ150ได้นะครับเนาะ
แม่นครับผม ครับ
เอาตัวนี้นี่ทางเอสารคามเปิดเท่าไหร่ครับ
ผมเปิดไว้อยู่ 57,000ครับผม
อันนี้57,000อันนี้เอาไปรุ่นทองเด้อครับพี่น้องครับนี่หูสันๆบรามัน
ครับ
สวยๆเลยตัวนี้ให้ลูกมาจากตัวไปครับนี่
ตัวนี้ยังครับผมแม่สาวทองอะไรครับผม
ตัวนี้สาวผสมครั้งแรกนะครับพี่น้องครับ เอานี่แหละงัวไม่มีตัวนี้ลึกบักคักนะครับเด้อ ลึกบักคักเลยนะครับเนาะนมกะบ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับเนี่ยกีบเรียบกับเหียนๆสั่นๆเลยนะครับเนาะ พวงหางยาวๆเลยตัวนี้บักใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ นี่จะพาเบิ้ง ส่วนท้ายนะครับพี่น้องครับ ดูส่วนท้ายเงาหางยางใหญ่เลยตัวนี้เอาผู้ใดมักงัวแดงๆตัวนี้ครับพี่น้องครับตัวบักใหญ่เลยเด้อครับเด้อ อันละกำลังมองหางัวสวยๆงามๆอยู่นะครับพี่น้องครับมาเบิ่งเอาอยู่ เอสารคามฟาร์มงัวครับเพิ่นก็สิมีรอบ งัวใหม่ๆมาฝากพี่ฝากน้องอยู่ตลอดล่ะครับผม ตัวอย่างใหญ่นะครับเนาะ เอาตัวต่อไปครับผม
ตัวนี้ครับผม
เดี๋ยวจะลืมเอาเบอร์โทรตัวละเนาะไปไหน
โอ้ครับผม
เบอร์
เบอร์โทรเลยครับผม
ครับ
0831442898 อีกเบอร์หนึ่ง 0930628878 เฟซบุ๊กอะเอสารคามสารคามเบอร์ ID ไลน์กะ2เบอร์นี้เลยครับผม
นี่นะครับพี่น้องครับเอาจะพาไปเบิ้งตัวต่อไปตัวต่อไปกับแดงดีคือกันนะครับพี่น้องเด้อแดงดีอย่างสวยเลยแดงทั้งตัวนะครับพี่น้องหัวโล้นอันนี้แดงทั้งตัวตัวนี้ท้องพ่ออะไรครับนี่
ครับผม ครับ ทองอันไปรูดหา20นะพี่ครับเป็นได้ไปเกิดมาแล้วครับเอาเป็นเอามาให้แล้วครับพี่
ลูก 520
ครับ ครับเกเพิ่นเอาให้แล้วครับ
โอ้ผมมีใบเด้อครับพี่น้องครับลูก
แม่นครับ
SK 520นะครับเนาะ
ท้อง 6 เดือนก็แล้วพี่
ตัวนี้ท้อง6 เดือนกว่ากับ KF 68นะครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่ KF 68ผสมวันที่ 23 มกราคม65กำหนดคลอดกับ2 พฤศจิกา65นะครับพี่น้องครับเอา ตัวนี้สูงประมาณเท่าไหร่ครับ
146 47พุ่นแล้วครับพี่ครับ
146 147นะครับเด้อตัวนี้ก็
ครับแม่สาวทองแรกได้พี่
เป็นงัวสาวทองแรกแดงดีบ่ครับเฮ็ดเขาให้แล้วพี่น้องครับ
ครับผม ครับ
นี่ผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้สวยๆงามๆเลยเบิ้งใกล้ๆครับพี่น้องครับ
แดงคักแดงเนี่ยพี่แดง
แดงทั้งตัวแดงคักแดงจนใหม่เด้อครับพี่น้องตัวนี้
ครับ
นี่กีบลงกีบเล็บครับพี่น้องครับเอาผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อ เบอร์โทรศัพท์ครับผมโอ้ยเบอร์โทรศัพท์ตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ผมเปิดไว้100,000 กับ 7,000ครับผม
100,000กับอีก 7,000นะ
อันนี้เพิ่นขั้นเพิ่นขูดดีครับพี่
โอ้
<laughs> โอ้ยเพิ่นขูดครับขูดจนบาดเจ้าของหามึงนี่
อันนี้ <laughs>
ขูดเองนะครับบ่ได้ลมรถไว้อย่างเงี้ยครับ
อันนี้ห้อยขูดได้ไหมตัวนี้
ความขูดดีครับผมไม่ครับพี่
นี่ มันขูดได้ไหมขูดขางกำแพงครับพี่น้อง
นี่ครับนี่ขูดกำแพงนี่ครับนี่ครับคนนี้
มันอยากเอาขี้ไข่น้อยออกซื่อๆอ่ะ
มันขั้นไหมครับ เมื่อแมนไว้ลมเหตุขูดเองขั้นของเองอย่าเอายาฉีดใส่ไปครับผม
อันนี้นะครับเด้อ เดี๋ยวเจ้ายาฉีดให้กันเอาแผลเหลือนนิดหน่อยสิพี่น้องครับ
ครับ เรือนนิดเดียวครับ
เดี๋ยวก็หายนะครับเนาะ นี่นะครับพวงหางบ่ดอกบ่แซมตัวนี้ตัวใหญ่
ตัวนี้ครับผมแดง
ตัวใหญ่แล้วก็แดงดีนะครับเด้อ
ครับ เอาไปจดเอฟเลยครับผม
เบิ้งทายยางนะครับผมเดินเดินเดินจาก29ก็ได้ดอกพอแล้ว29แล้วพอแล้วพอแล้ว เอาบ่มีค่าตกค่าถอนครับพี่น้องครับ
<laughs> งามครับพี่แม่นี่
ผู้ใดอยากจะหาง้อไปจดเอฟนะครับเนาะตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
เราสิพาเบิ้งทางนี้ครับผมเดินเดินเดิน นี่นะครับเด้อ
ไอ้ เอา
ตัวอย่างใหญ่เลยนี่แหละชนจิ้มชนไทยนมกะ
ดึงไป เอาพี่ยาอันฉีดอัน
บ่มีติ่งนะครับเอายาสเปรย์ม่วงฉีดมันก็ได้พี่น้อง
ครับเดี๋ยว ฉีดโชว์เลยครับผม
ฉีดโชว์เลยนะครับเนาะ
ฉีดโชว์เลยครับ
ขูดว่าหันตัวเด่น <laughs> แดงแผลสดแผลเปื่อยนี่ครับพี่น้องครับฉีดได้นะครับเด้อ
ครับ ฉีดโชว์ครับ
เอาพี่น้องครับอยากจะได้ตัวนี้มาเลยนะครับเนาะเดี๋ยวภาพเบื้องตัวต่อไปบักใหญ่นะครับพี่น้อง
ครับผม อันนี้ถือว่าเด็ดเลยพี่พี่ชูต่อไปนี่เด็ดเลยครับ
ตัวต่อไปถือว่าเด็ด
แม่นครับ
โอ้ตัวนี้บักสูงใหญ่เด้อครับพี่น้องครับใหญ่
ครับผม 150หมดแล้วครับ
150ได้นะครับพี่น้องครับเป็นง้อที่โตลึก
ครับ
ยืนยงยกยาวๆหล่นธรรมชาตินะครับตัวนี้
ครับ
ตัวเต็มบักคักเลยนะครับพี่น้อง
สวยเลยครับพี่
นี่ตัวนี้ท้องพ่อไดครับ
ตัวนี้ ทองวิโก้แยกเพศ2 ล้านเราเป็นลูกของ SK เอ้ยแม่นเป็นลูก KF68
เค68
พี่ครับแล้วตรงนี้เพิ่น หมอเพิ่นตรวจทองแล้วครับเป็นว่าเป็นตัวเมียมีคลิปตรวจทองบอกพร้อมนะครับผมมีคลิปตรวจทองพร้อม
โอ้ อันนี้หมอเพิ่นเห็นเพศว่าเป็นตัวเมียพร้อมนะครับหล่นธรรมชาติเอาตัวนี้เด็ดเลยพี่น้องครับ
แม่นครับผม นี่ครับหมอเพิ่นเขียนมาให้เลยพี่บุญชู
เป็นลูก KF68 ทองกับวิโก้2
ครับ
ล้าน
ครับ
แยกเพศให้พร้อมโอ้เด็ดเด็ดพี่น้องครับงูตัวใหญ่
แม่นครับ ครับ
ผสมวันที่26 มีนา65กำหนดคลอดกับ6 มกราคม66นะครับเด้อเอารายละเอียดงบ
ครับผม
นะครับพี่น้องครับตัวใหญ่ๆแบบนี้ ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ผมเปิดไว้ 12ครับผม 120,000ครับ
120,000คุณจะได้ลูกตัวเมียนะครับเด้อเป็นงัวที่
ตัวง่ายครับผม
ตัวยาวหล่นธรรมชาติหูสันๆบรามันนะครับ
ครับ
เอามีใบมีหลอดมียังให้ผู้ใดเอาไปจด F ก็ได้ F1 F2 เลยล่ะพี่น้องครับนี่ลูกเป็นตัวแม่แล้วนะครับเนาะ นี่เด้อ 120,000 นะครับ
ไป ครับ ไปเลี้ยงเอาลูกเลยครับผมหมอเพิ่นยืนยันมาเป็นตัวเมียครับ
โอ้มัน อันนี้มันกินทุกอย่างเลยพี่น้องครับ
ครับ
กินทุกอย่างที่ขวางหน้า
ผัดตำลึงใบตำลึงครับ
นี่ เอาพวกหางพี่น้องยาวๆเลยนี่แหละ
ครับ
ตัวนี้ผู้ใดมักงัวใหญ่บ่ควรพลาดนะครับเด้อได้ลูกตัวแม่แล้วนะครับเนาะ
อกหางง่ายๆเลยครับ ครับ
นี่กกหางจมๆบักใหญ่เลยพี่น้องครับ นี่ อันนี้ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับเอา นี่เดี๋ยวพาไอ้อย่างเบื้องทางท้ายทางดักนะครับเนาะนี่ทางท้ายส่วนจิ๋มเบื้องใกล้ๆนี่นะครับงอหางใหญ่บ่ใหญ่บางคนว่าเบื้องแผ่นหลังจะชัดแน่ว่าซั่นว่า นี่นะครับเด้อเห็นชัดไปพี่น้องครับนี่แผ่นหลังบางที่มันผมพูดเตี้ยครับพี่น้องมันยืดมาถึง
ตัวนี้ เอาไปรุ่นเอาเลยครับตัวเมียนะครับผม เลี้ยงเอาเลยครับ
นี่เอาไปเลี้ยงเอาเลยตัวใหญ่นะครับพี่น้องครับเบื้องมุมนี่นะครับเนาะ อันนี้ตัวใหญ่นะครับ120,000นะครับเด้อ ท้องกับวีโก้แยกเพศนะครับเนาะ
ครับ
นี่ นี่ตะดอกใหญ่ๆเลยนะครับเนาะ ขอบหู
มีคลิปตรวจท้องส่งให้มึงนะครับแม่นี่ครับผม
มีคลิปตัวท้องให้
ครับมีคลิปตรวจท้องให้หมอเพิ่นซี่บอกมึงครับเพราะว่า
ครับ
เพิ่นตรวจเข้าไปช่องจังหวะงอหน่อยไม่พลิกตัวครับ
เห็นพอดี
พลิกครับเห็นพอดีคือมันบ่มีไข่ไหมครับคือมันบ่มีไข่ไข่มันว่ามันไข่ไม่ตัวผมมันสิมีไข่อยู่ตรงกลางครับนี่คือมันบ่มีไข่
จิ้ม
เพิ่นว่าตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับผมได้ตัวเมียพอนะ
ครับผม เห็นจิ้มชัดเจนจิ้มใหญ่มากกว่าท่านนะ
ครับ
นี่เอาพี่น้องครับซีโตเด็ดๆเลยพี่น้องครับ
ครับผม
นี่ใครอยากได้เดี๋ยวจะพาไปเบิ้ง มูอยู่ข้างในนะครับด้วยที่เปิดไว้ต้นคลิปนะครับพี่น้องมีแม่ลูกแล้วก็มีเฟรมบักใหญ่นะครับอยู่นี่ก็มีหัวโล้นธรรมชาติ2ตัวนะครับเดี๋ยวเห็นอยู่
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับเนาะเอา
ต่อบ่
ค่อย แบบธรรมชาตินี่เอาตัวไหนครับต่อไปครับผม
เอาผุดเลยครับผมเอาหล่นธรรมชาติตัวแรกผุดเลยครับผม
โล้นธรรมชาติตัวใหญ่ๆลึกๆนี่แหละครับพี่น้องนี่
ครับ
โล้นธรรมชาติอย่างลึกเลยตัวนี้นะครับเนาะ นี่นะครับผู้ใดกำลังมองหางัวตัวใหญ่ๆแดงๆหัวโล้นๆครับขอมาเอสารคามครับพี่น้องเพิ่นมีงัวเขาไอ้มาใหม่ให้พี่น้องได้เยี่ยมได้ชมอยู่เสมอตัวนี้ก็ท้องแก่แล้วบ่ครับที่ท้องใหญ่แท้
ท้องได้
จักเดือนเหรอ
6 เดือนมั้งครับพี่หาเดือนก็6 เดือนเลยพี่
5 เดือนถึง 6 เดือนแล้วเด้อพี่น้องครับตัวนี้
ครับ ครับมันเป็น งวดทอง2ครับผม
วัวลูกที่2ท้องพอได้ครับ
นั่นครับผม ตัวนี้ทองกาเลน68ที่เก้าครับผม
ตัวนี้ท้อง KF68 โอ้นะครับพี่น้องครับนี่ กาเลต KF68 ผสมวันที่12 กุมภาพันธ์65กำหนดคลอดกับ22 พฤศจิกา65ส่วนสูงตัวนี้ก็140เท่าไหร่ครับตัวนี้
ครับ140บวกครับพี่ครับ
140 บวกนะครับเนาะเอาเบื้องส้นหน้าส้น
ครับ อันนี้คือตีต่ำๆให้พี่เนาะ
ตีตั้มๆให้นะครับเนาะนี่รูปร่างหน้าตาครับพี่น้องครับนี่หูสันๆบรามันเลยนะครับเนาะถึกๆใหญ่ๆนะครับเด้อเป็นงัวที่ลึกๆตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ครับผม ตัวนี้ผมเปิดไว้83,000ครับผม
อันนี้83,000เองนะพี่น้องครับ
ครับ
นี่ต่อรองเอาอีกครับผมนี่งัวแบบนี้83,000มีบ่พี่น้องครับ มาเอาเลยบ่ได้เห็นแล้วตัวใหญ่ๆถึกๆนี่พวงหางบักใหญ่เด้อพี่น้องครับ
ว่าได้เลยครับบางเงินกับว่าเลยครับพี่ราคานี้นะพี่เนาะ ครับ
เอา นี่เด้อจิ๋มนะครับเนาะ นี่รูปร่างนะครับนี่ต้นท้ายเอาแผ่นหลังพี่น้องครับกว้างวะครับผม
กว้างเลยครับ
นมกะไอ้ตัวนี้ที่มีนมติ่งหนึ่งนะครับเด้อข้างซ้ายครับผม
ครับมีน้องติงครับลืมบอกครับผมมีน้องติงครับผม
นี่นะครับเด้อเอาตัวใหญ่ดีอยู่ครับพี่น้องครับหุ่นถึกๆเลย
ครับ
83,000 ครับผม
ที่ว่าน้มติงแม่นั่นขายด้วยครับผมดูเลยครับคมแม่นั่นขนาดน้มติงครับลูกสาวเขาเดี๋ยวไม่ต้องห่วงครับ
ลูก บ่ติง ลูกบักงามนะครับเนาะ
ขายไป140,000นี่ครับพี่
ปวดเห็นว่าพี่น้องครับ
แม่น้มติงนี่ครับ
ครูแม่ลูกที่เด็ดครูนั่นพี่น้องครับแต่ว่าได้ลูกบ่มีติงเนาะตัวนั้นแม่นบ่
ครับ บอบบี้ครับผม
นั่นแหละบางตัวนุ
ตั้ง ว่าจะไปคิดหลายครับอันผมอันตั้งแต่เลื่อนลอยเขากับมิติ้งหรอกครับ
แม่น ติงคือกันครับพี่น้องครับ
เขาก็ยังซื้อตัวละพุ่นละครับเป็นล้านหนูพี่
นี่ เป็นติงมันเหรอ
แม่พันธุ์เลยครับผม
นี่นะครับเด้อตัวนี้ขาบ่ถกบ่ถอนนะครับเนาะ ตัวนี้บักไก่ลึกบักใหญ่เลยครับ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันครับ ตัวต่อไปเอาหัวโล้นๆนี่แหละพี่น้องครับเห็นชัดบ่ต่อไปกับหัวโล้นนี่กันบ่ครับ
ครับผม ครับผมนี่ก็โลดธรรมชาติเลยครับผม
เอาโล้นตัวใด โล้นธรรมชาติคือกันตัวนี้สาวสดๆอยู่ครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ
สาวสดๆอยู่
ตัวนี้เป็นลูก CY096 ครับทอง KF68 ครับ
นี่นะครับเด้อ ลูก CY096 ทองกับ KF68 นะครับพี่น้องครับ นี่แหละรูปร่างหน้าตานะครับพี่น้องครับโล้นธรรมชาติหูสั้นๆลูก CY ทอง KF68 ขอเบิ้งใบนะครับผม
ครับ ครับผม
นี่ ท้อง KF68 นะครับเด้อพี่น้องครับเอาเห็นบ่ค่อยๆเบิ้งไปนะครับเด้อ ผสมวันที่15พฤษภาคม65กำหนดคลอดกับ1มีนา66นะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้แดงดีแล้วก็หนังหนาเด้อครับเด้อ
ครับหนังหนาเลยครับ
สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
147พุ่นละครับผม
147ได้ความสาวความสดมากนะครับเนาะ
ครับ เมื่อกี้เขา150แล้วครับเบิด
นี่เบิ้ง
เขาอันออกลูกก็150พุ่นละพี่ครับ
โอ้ขึ้นยกขึ้นยืนครับแต่
ครับ
ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
ตอนนี้ผมเปิดไว้12หาครับผม
125,000ได้ความสาวความสดโอ้เด็ดเด็ดพี่น้องครับตัวนี้
ครับตัวนี้งามครับแม่นั่งแม่นี่ครับสวยครับทอง
นี่ นี่นะครับเนาะ นี่เอาเห็นจะชัดแล้วเดี๋ยวพาเบิ้งท้ายเบิ้งดากครับพี่น้องครับ นี่เงาหางกับบักใหญ่นะครับเด้อเต็มดีจิ้มดำสนิทนี่
ครับ
ท้ายนะครับเนาะ
ครับ
นี่แหละครับผมหลังเห็นปะ
นี่ครับใครอยากได้ทายาทซีไว้ออกไปเลยครับผม
ปลาย นมซีหัวอยู่ด้วยครับพี่น้องครับเบิ้งข้างทางนี่จะน้อยเอาทางนี้กะ
น้องซีหัวครับ
นี่นะครับเด้ออยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะ นี่ด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะตัวนี้สวยครับพี่น้องครับยืนยกเลยนะครับเนาะ นี่125,000นะครับเนาะ
ครับ
เห็นชัดไหมครับพี่น้องครับโอ้มายืดมันยกดีเลย มันหอนก็มันทาหอน เอาต
หอนครับว่าหอนนี่พี่
ัวนี้เด่น มันมักให้เก่าได้พี่น้องครับมันเก่าแล้วมันมีแห้งนะครับผมนี่
ครับ
เอาดูเอา นี่
ลงมาเนี่ยพี่แงนขึ้นสูงหลาย
หลังนะ นี่แล้ว คุณสูงคุณน้อยยังเดียวมาถึง ชัดไปพี่น้องวันนี้เอา125,000ตัวต่อไปครับ
ครับผมงัวเอฟนะครับผม
โล่นอีกแล้ว ตัวนี้
บอกผิดพี่ มัดทอง7 เดือนเลยพี่ผมก็ว่าอยู่มึงไปเอา
ตัวนี้
ผมว่ามึงใบเขาว่ามึงใบนะครับผมว่าเอามันทอง7 เดือนอีหลีครับพี่
ตัวนี้ท้อง7 เดือนตัวนี้มีเอฟ
ครับเป็นลูกของปีศาจแดงครับพี่
ลูกของ PZ130 นะครับเด้อนี่แหละตัวนี้เกิดวันที่24 เดือน 11 2018นะครับตัวนี้พี่น้องครับเอาเป็นงัวทองกับไอ้สีประดูนะครับพี่น้องครับโอ้สีประดูนะครับพี่น้องตัวนี้ก็งามนะครับพี่น้องครับสดๆเลยนะครับเนาะ
ครับ ครับ
นี่ผสมวันที่5 มกราคม 65กำหนดคลอดกับ12 ตุลา65นะครับเด้อ12 ตุลานะครับเนาะเอาเดินไปอีกครับผมเดินไปอีกเดินเดินเดินลูกเดินก้าวขาอีกนิดนึง
ครับ
เดินเดินเดินเห็นมันยืนทางงามๆสนอกพี่น้องครับ
เพื่อน
นี่นะครับเนาะนี่ตัวนี้อ้วนตัวปูบักใหญ่เลยเด้อครับเด้อ
ครับ
ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ผมเปิดไว้แบ่งไปเฮ็ดสายพันธุ์นะครับผมลูกสาวเขาเนี่ยเขาขายไป10 กว่านี่พี่
ครับ
ผมแบ่ง119,000ครับผม
119,000นะครับเด้อ
หัวเอฟนี่ยางจนเกือบขาดราคานี่กับว่าพอด้วยครับอยู่ในสนาม
ครับ ท้องแก่แล้วนะครับพี่น้องครับ
แมนครับ ยางจนเกือบขาดกับว่าพอด้วยครับเนี่ย
สูง ท้ายสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ถ่ายสูง440บวกครับผมแปะ 145บวกแล้วพี่
140 140บวกเอ้า
ครับผมมันลึกมันเลยมึงนั่นครับมันลึกดีครับ
เงา เงาหางนะครับพี่น้องครับยางไง
ออกหางไงไงพี่ครับ
จิ้มดำสนิทเอาเช็คสภาพนี้ครับผมเช็คสภาพจิ้มให้นะ
ครับ คุณละครับ
ตีออกกันนะ <laughs> นี่เห็นว่าพี่น้องบ่มีพื้นนะครับเด้อ อันนี้เช็คสภาพเด้อพี่น้องไม่ได้ทะลึ่งเด้อนี่ เอา F1 นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
เอาอยากจะได้ตัวนี้
7 เดือนแล้วครับผม
ท้อง7 เดือนแล้วลูกที่เด็กลูกที่2บ่
ครับ ลูกที่2ครับผม
ลูกที่2นะครับพี่น้องครับ
ครับ
เอาลูกแรกก็ขายหลักแสนพุ่นละครับพี่น้องครับ
ครับ
ใครอยากจะได้งัวงามมาแล้วอันนี้เป็นงัว F นะครับเด้อ
หัวเอฟครับผมราคานี่ย่างจนเกือบขาดกับว่าพอนะครับอยู่ในสนามครับผม
F1 พร้อมใบนะครับ
ครับ
เด็ดๆเลยตัวนี้
สดๆเลยพี่ เชื่องเหลือจะขึ้นทีมเลยพี่
เชื่องคักเชื่องเนียนะครับเนาะ
ครับ
นี่ตัวใหญ่ๆลึกๆเลยครับพี่น้องนมกับบ่มีปัญหาครับผม
ครับ
ตำนี้ไม่มีอย่างสวยครับผม
สวยครับ ครับ
ตัวต่อไปครับผม
เอาแม่สาวทองแรกง่ายๆพี่ครับโอ้ย
โอ้ย เอสารคามเพิ่นก็สั่งมาขายน้ำตัวนี้พี่น้อง <laughs> ตัวนี้ตัวบักใหญ่นะครับเด้อ
ครับ
ตัวหนังหนาซาใหญ่นะครับพี่น้องครับเบื้องทายืนเอาข้อมาทางนี้
บ่ได้กันจอยพี่ขาดกันอยู่นิดหน่อย
นั่นเลย โอ้มีคนเสียวอยู่แมันบ่
แม่นครับขาดกันนิดหน่อยเพิ่นก็เลยเอาโคมแม่ลูกเพิ่นสิเอา2ตัวครับ
โอ
เพิ่นเลยเอาโคมแม่ลูกนั่นครับผม
้ ตัวนี้ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับ
ครับ
เบื้องสูงกว่าคนอีกนะครับพี่น้องก็ยืนหัวกัน
สูงกว่าครับ
ตัวนี้ท้องพอเลยครับ
ตัวนี้ทองเป็นลูกของพุตตันนะครับผม
ลูกฮุสตัน
ลูกพุตตันครับผมแม่สาวทองแรก
ลูกฮุสตันสาวท้องแรกนะครับอันนี้ท้องกับสีประดูคือกันครับพี่น้องครับนี่เด้อท้องกับสีประดูเอาอันตะเมยใบผสมก็ได้ดอกเนาะ22
ครับ โอ้ไงครับ
เมษายน 65กำหนดคลอด29 มกราคม 66ตัวนี้ทั้งใหญ่ทั้งยาวด้วยครับ
ครับปานรถไฟครับผม
สูง 150เท่าไหร่ผู้พี่น้องตัวนี้
155บวกครับผม
155บวกอันนี้ใหญ่คักนะครับพี่น้อง
ครับ เกือบ160ไปแล้วครับ
นอกตั้งหลังตรงเลยตัวนี้ย่างเด็ดนะครับพี่น้องผู้ใดมักงัวใหญ่ของเอสารคามตัวนี้ก็บ่ควรพลาดครับ
ครับ ครับ
เอาขอฟังราคานะครับตัวนี้
ตัวนี้ผมเปิดไว้135,000ครับผม
135,000คือเป็นงัวที่ตัวใหญ่นะครับพี่น้อง
ครับ ตัวนี้ขอฝากอีกช็อตครับพี่
ใหญ่มาก ครับ
ย่างเกือบฮอดเกือบขาดกับว่าพอครับในสนาม
อันนี้ตัวใหญ่เบิ้งเลี่ยมโตท่ายืนยาวๆเลยครับพี่น้อง
ครับ ครับ
แข้งขานะครับ
ครับน้ำก็งามกระลึ่งกระชับดีครับ
พวงหางยาวนมกับบ่มีติ่งนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นงวที่สวยสมบูรณ์อีกตัวหนึ่งเลยเด้อพี่น้องครับ
ครับ บ่มีครับ ครับเอาไปจดเอฟเอาเลยครับผม
นี่ใครอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อ นี่นะครับสามารถจด F1 F2 ได้นะครับพี่น้องครับเพราะว่าแม่เขาก็มีใบอยู่นะครับเป็นลูกบรามันร้อยนะครับพี่น้อง
ครับ
จดได้คือกันตัวนี้ขอบหูดำๆเลยนะครับเนาะนี่รูปร่างหน้าตานะครับพี่น้องครับ นี่หน้าอกบักใหญ่งัวสาวด้วยครับพี่น้องครับหนังหนาๆ
ไงครับครับ หัวสาวทองแรกครับ
เอาไผมักตูนี่นะครับเนาะมาเอาเลยนะครับพี่น้อง
ครับ
สวยใสไร้ตำหนินะครับพี่น้องครับ
พูดครับผมยืนตั้งครับ
ยืนตั้งๆนะครับเนาะสวยใสไร้ตำหนิเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เอามาดูตัวจริงอีกทีครับผม เด็ดเด็ดเด็ดเอายังมีไฮไลท์ปิดท้ายด้วยครับบัดนี้พี่น้องครับ
ครับผม
ต่อไปก็จะเป็นแม่ลูกนะครับเนาะ
ครับ
ลูกกระสุดเทพ
แม่ลูก ครับแม่ผสมไว้นะครับใครเอาไปรุ่นเอาไปรุ่นเลยครับผม
หลังแตกๆ ตัวนี้เอา
ลูกงามๆเลยครับ
ลูกนี่พี่น้องครับลูกยางงามเลยเด้อครับเด้อตัวนี้อันนี้ลูกพอได้ครับนี่
ตัวนี้ลูก68ครับ
ลู
เอ้ยลูก31ครับผมลูกเค 31
ก KF31 นะครับพี่น้องครับเกิดวัน
ครับ แม่ผสมพริกแดงครับผม
ที่5มีนา65นะครับเด้อนี่ใบลูกมันนะครับลูกของ KF31 เป็นตัวเมียนะครับ
ครับงามค่ะครับลูกสาว
อันนี้ บัดนี้แม่นี่ผสมกับ พริกแดงนะครับเนาะมีใบมีหลอดไห้คือการผสมวันที่9มิถุนา65กำหนดคลอดกับ20มีนา66เอาตัวนี้ก็ถือว่าเป็นงัวแม่ลูกรุ่น2ได้3ตัวยางงามคือกันครับผมเดี๋ยวจะพาเบิ้งลูกนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะเดินตามดูลูกในเงาหางบักใหญ่แล้วก็ตัว
แม่นครับ โอ้งามครับหนอกตั้ง
ลึกๆลึกๆแผ่นหลังกว้างมากนะครับพี่น้องครับ
ลูกได้หาเดือนนี่ครับพี่เนี่ย
อันนี้หาเดือนตัวบักใหญ่
ครับ
นอกจับดีบักคักพี่น้อง
ครับ
เห็ดเขาจนหายสนิทแล้วนี่รูปร่างหน้าตา
ครับ
หนังคอครับเผือกกำลัง
โบดลึกเลยพี่
บนลึกเอาเบิ้งไอ้ไล่ตัวนี้นะครับเด้อให้ที่เน้นมึงลูกก่อนเนาะของงาม
ครับ
นี่แม่ก็ผสมพริกแดงไว้แล้วลูกที่ใดครับที่ผสมไว้
ลูกแรกครับผมอันนี้ลูกแรกอันลูกสองครับผม
ลูกที่สองสูงกับที่145เด้อประมาณ
ครับ 140 50 17พุ่นละพี่ครับแม่นี่ครับผม
แม่นบ่ ประมาณนี้นะครับตัวใหญ่อยู่เด้พี่น้องครับตัวนี้
ครับผม
นี่พวงหางใหญ่ๆเลยนะครับเนาะ
ครับ
กะบ่มีปัญหาบ่มีตำหนินะครับ
ครับ
เอาคู่นี้นี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
แบงครับเอา 120,000ครับผม
120,000ซื้อ2รุ่น3นะครับแต่ลูกก็คุ้มแล้วพี่น้องครับ
ครับ แม่นครับ
แสน
ตั้งแต่ลูกกับเงินแสนเหรอพี่
อันนี้กับเป็นงัวเงินแสนในอนาคตได้พี่น้องครับได้แท้ๆเงินแสนตัวลูกมันนี่ครับพี่น้องเอา120,000ก็เอาตัวแม่นี่
ครับ ลังเทียมีคอมเมนต์บางเทียเนาะพี่ประชุครับ
แม่นครับ
เอา เพิ่นว่าลูกใหญ่ขึ้นมาเพิ่นว่าเลี้ยงสัก7-8 เดือน ว่าผมว่าขาย100,000สีรับซื้อขึ้นบ่รับซื้อขึ้นอีหลีบ่ผมว่า ผมบอกครับเอามาขายเลยครับผมซื้อขึ้นแต่ว่าขันฮอดตรงหัน สิขายผมบ่เพราะว่าครับขันฮอดจุดพุ่นแล้วงัวมันสิแพงครับ
ที่กล้าขายบ่ ครับ แม่น
เพราะว่าผมเป็นพ่อค้าผมพ้นขายผมรู้ว่า
ครับ
หน้าใดงัวแพงหน้าใดงัวถูกแม่นว่าพี่ครับอันนี้คือผู้อธิบายให้ฟังครับผม
แมน หัดไปห้อช่วงนั้นก็สิเป็นหลังเกี่ยวเข่าไปราคางัวก็สิขึ้นได้พี่น้อง
แม่นครับแล้วสิขายผมว่าครับบัดนี้ ครับ
เบิ่งเตรียมตัวเดี๋ยวให้เบิ่งชัดๆอีกครับพี่น้องครับสำหรับ KF31 ตัวนี้สวยนะครับเด้ออนาคตเงินแสนแท้ๆพี่น้องตัวนี้
ครับ
ไม่พลาดเลยนะครับเนาะ
ครับ
เอาสวยอีหลีนี่ครับกล้ามเนื้อบักใหญ่หลังเดี๋ยวให้เบิ่งแผ่นหลังอยากให้เห็นหลังแตกๆนะครับเนาะนี่แผ่นหลังบักแตกๆเลย นี่แหละครับของเอสารคามฟาร์มวัวนะครับพี่น้องแหล่งวัวงามที่
ครับ เพิ่งลงเครื่องมาเมื่อเช้านี้พี่
ลงเครื่องมาเมื่อเช้าเลยแม่นบ่
ครับเปล่ามาทายของพี่ Boonchoo เลยครับผม
ครับผมนี่เด็ดเลยนะครับเนาะ
ครับ
เอามาเบิ่งตัวจริงนะครับเด้อสำหรับ120,000ครับพี่น้องครับแล้วก็เริ่มต้นที่50,000กว่าบาทก็มีครับพี่น้องครับอยากได้60,000ก็เอารถมาใส่เอาก็ได้
โอ้ครับ ครับ ครับ ครับ
มื้อนี้ทางเอสารคามมาพร้อมกับเสือเหลืองเสือมันๆนะครับพี่น้องครับ
ครับ ไปย่างหลิเขาก็ว่าโอ้มาพร้อมกับเสียหมาเลยตัวนี้
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ขอสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ